ไขมันอิ่มตัวคืออะไร ใช้ดีจริงไหม เขาว่ากินไขมันดีช่วยลดการอักเสบ แล้วน้ำมันตัวไหนล่ะที่มีแบบนี้ ไม่ต้องคิดเยอะค่ะ มีคำตอบให้แล้วนี่เลยค่ะ เป็นน้ำมันเมล็ดในปาล์มนะจ๊ะ เป็นถุงแบบนี้ หนึ่งกิโล สีของน้ำมันก็คือจะเป็นสีใส อันนี้ก็คือตอนที่แบบว่าตอนที่อากาศปกตินะคะ อากาศร้อนก็คือจะเป็นของเหลว แต่พอเจอความหนาวค่ะ ก็จะเป็นของแข็งแบบนี้นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมทำไมถึงเป็นแบบนี้ เพราะว่าด้วยความที่มีกรดไขมันอิ่มตัวที่สูงถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ อยู่กลุ่มเดียวกับน้ำมันมะพร้าวค่ะ เลยทำให้เปลี่ยนสถานะได้ เราจะสังเกตง่ายๆเลยนะคะ แล้วใช้ปรุงอาหารได้ปกติไม่เหม็นหืนนะคะ ส่วนตัวของมะเนาะกินมาเข้าสู่ปีที่ห้าแล้วทุกคนคะ กินดีไม่มีกลิ่นหืน แล้วก็ไม่ทำให้รสชาติของอาหารเปลี่ยนไป แล้วตอนนี้นะคะ ใครที่กำลังดูแลสุขภาพเป็นแบบคนที่ไม่ทานไขมันจากสัตว์อะค่ะ เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ ถ้ากินน้ำมันมะพร้าวราคามันจะสูงหน่อยไม่ไหว เปลี่ยนมาเป็นน้ำมันเมล็ดในปาล์มไหมคะ ราคาถูกหน่อยอยู่กลุ่มเดียวกับน้ำมันมะพร้าว มีกรดโลลิกสูง ซึ่งคล้ายๆกับนมแม่นั่นเอง แล้วมันจะดีต่อสุขภาพ ฟังมาถึงนี้แล้วอยากจะลองใช้น้ำมันแบบสุขภาพดี แนะนำจิ้มได้ในตะกร้าเลยนะคะ